พี่น้องเอ้ยเพิ่นนั่นว่า ได้ยินฟ้าฮ้องตึงกำไฟเมืองอุดร มาอ่อนซ้อนไทเฮาได้นั่งเหงานอนซี่แท้น้อพี่น้องเอ้ย มาอ่อนซ้อนน้ำหนีท่อกอสอดอกเด้แม่ ดอกแต่ละปีกะไลจ้อล้อท่าแต่สิตาย ปานใดเฮาสิได้มาเหลียวเบิ่งเดือนดาว มาเป็นไทยนำกัน เบิ่งสวรรค์อยู่เทิงฟ้า สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทั้งหลายเนาะ ยายตูดกลับเข้ามาพบพ้อกันเอาผญาอีสานมาฝากพี่น้องซุมื้อซุมื้อเลยทีเดียวล่ะเนาะ เอาขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ก็ได้เนาะ คลิปนี้ยายตูดไปแล้วพี่น้องขาคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้ออยู่ดีมีแห้งกันสุขูสุขคนสำบายดีค่ะ